มาจ้าทุกคนวันนี้นะคะเตยมีหนึ่งเคล็ดลับจะมาบอกทุกคนนะคะ บอกเลยว่าช่วงนี้ทำงานหนักมากเลยนะคะ แต่ว่าเราคนเราทำงานหนักก็ทำไมคะอยากแบบว่าหาของอร่อยอร่อยหรือแบบมีความหิวมากกว่าปกติใช่ไหมคะแต่ว่ายังกลัวรูปร่างที่แบบโอ้ไม่สวยไม่งามใช่ไหมแต่ว่าเตยเนี่ยไม่กลัวเลยค่ะเพราะว่าเตยเนี่ยมีตัวช่วยคุมความหิวค่ะทุกคนนี่เลยจ้าเจ้าน้องลิเซ่คอฟฟี่ตัวนี้เลยค่ะ จะบอกว่าตัวนี้นะคะ ช่วยคุมความหิวค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ช่วยบล็อกไขมันใหม่และ burn ไขมันเก่าด้วยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะไม่มีน้ำตาลค่ะศูนย์แคลอรี่ด้วยนะคะทุกคนเหมาะสำหรับคนที่ชอบกินกาแฟแต่ว่าไม่มีเวลาออกกำลังกายเนาะยังแบบให้หุ่นของเราเนี่ยได้สตาร์ฟตลอดเวลาหรือแบบหุ่นดีตลอดเวลานั่นเองแถมเจ้าลิเซ่ตัวนี้นะคะ ยังมีคาเฟอีนต่ำค่ะ ไม่ส่งผลกระทบต่อระบบประสาทและสมอง มีคอลลาเจนด้วยค่ะทุกคนทำให้ผิวพรรณของเรานะคะ ไม่หมองคล้ำเปล่งปลั่งสดใสอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ทุกคนไปลองกันนะคะ รับรองว่าจะติดใจแน่นอนเลยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะลิเซ่คอฟฟี่ค่ะ